ปัญหาพื้นที่เราเจอก็เป็นประมาณนี้นะครับผมโจทย์ของลูกค้าคือต้องการความเรียบ ความหนาก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหม สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาทดสอบหน้างานนะฮะ จะเป็น
เขาเรียกอะไรทางขึ้น
ลานจอดรถ
ทางขึ้นลานจอดรถ
อ่า เป็น slope นะครับ
เออ slope เลยโค้งด้วย
อ่าปัญหาพื้นที่เราเจอก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าก็เลยมาทำให้ดูกันนะครับ
อ่าแล้ว
ซึ่งประมาณเนี้ยมันไม่ได้ต้องทำหนามากเนาะ
อ่าใช่
อ่าแล้วโจทย์ของลูกค้าคือต้องการความเรียบ
เรียบ
อ่าถ้าความเรียบเลยก็ เอส เค ศูนย์ สาม นะครับผม
อ่า
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันใช้ เอส เค ศูนย์ สาม นะฮะ
ครับผม
อ่านี่นะฮะพื้นที่นี้เรา ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับกวาดเอาฝุ่นแล้วก็เอาน้ำบ่มไปนะฮะ เพราะว่าพื้นมันดูดน้ำนะ
ใช่
อ่าถ้าเราไม่บ่มน้ำช่วยเดี๋ยวมันจะเป็นฟองอากาศได้
มีฟองอ่า
เราทำบางๆไงอันนี้ผมทาน้ำยาประสานไปแล้วนะครับ
นะ
อ่าโอเค
ต่อไปฉาบได้ละ
ต่อไป ลงปูนได้เลย โอเคชั้นแรกเรียบร้อยนะครับ
อ่า
ก็สังเกตได้นะว่าฟองน้อยลงเยอะเลย
โอ้ยเยอะ
โอเคอันนี้ชั้นแรกนะครับมันก็อาจจะยังไม่เรียบมากเราเน้นฉาบไปทั่วนะฮะเดี๋ยวรอมันแห้งระดับหนึ่งแล้วเราจะมาลูบกระดาษทรายนะครับ
ครับผม ใช่ ครับ
A few moments later.
อ่าแห้งแล้วนะครับ
อ่ารอบแรก
ชั้นแรกนะฮะ
อ่ะต่อไปครับยังไง
ขัดกระดาษทรายเลยตรงไหนที่เป็นนูนขึ้นมาไม่เรียบ
โอเค
อ่าขั้นต่อไปนะฮะ
มา
เราจะฉาบชั้นที่สอง
อ่า
โอเคเรียบร้อยครับชั้นสองแห้งแล้วนะฮะประมาณนี้ครับ
โอเค เนียนเลยนะ
อืม
เออจากขรุขระขรุขระ แล้วไม่มีปัญหากับการฉาบบน slope ด้วย
ใช่ครับ
เออ แต่ก็จะมีรอยเขาเรียกอะไร
รอยเกียง
อ่ารอยเกียงบ้าง
อ่าเหมือนเพราะเราเราใช้เกียงอะนะมันก็จะมีมั่ง
มีรอยเกียงบ้าง ใช่ แต่ถ้ารูปดูนี่จะรู้สึกเลยว่าเรียบ
ใช่
อืม มันเป็นแค่รอยเกียงเฉยๆแต่จริงๆคือมันเรียบเลย
อ่า ความหนาก็อยู่ประมาณเนี้ยอ่านะครับเห็นไหม
เนี่ยความหนาก็แค่นี้เองฮะ
อืม
มิลมิลสองมิลไม่เกินนี้
ครับ ถามว่ามีน้ำหนักมีผลต่อรถวิ่งไหม
อ๋อหมายถึงว่า
ไม่มีนะครับ
มันบางเนี่ยเหรอ
เพราะว่าตัวนี้มันเน้นการยึดเกาะมันเหนียวมันเกาะไปกับพื้นเดิมนะฮะบางๆเวลารถวิ่งเนี่ย
แรงมาลงข้างล่าง
แรงมันถ่ายลงไปข้างล่างนะฮะฉะนั้นก็ไม่มีผลอะไรนะครับเรื่องน้ำหนักรถ อ่า ประมาณนี้ครับ
โอเค